คอนมาแล้วบ่มีเวลาจัก ได้มาดังไฟซื่อๆบ่ได้จัก
เอาไฟขึ้น
อืม ไม้บงเนาะไม้อ่อน
โอ้ยเนาะ
เราอยู่หน้าก็มีเยอะไม่
เอา
ๆคอนมาแล้วเรียบร้อย
บ่งเออไม่นอน
ได้หลายโคมอยู่ดอกบัดเนี่ย
ไม่ผึ่งนอนอยู่หน้าก็มีเยอะไม่
อืม
บักกล้วยสองสองหวีแต่ว่ามันหัด
โอ้ยเนาะ
หน่วยมันแจบกันเนาะก็ดมเนาะก็ได้หลาย
เอาไอ้ลูกเอาลูก
อ่ากินบัดนี่ข้าวต้มกล้วย
เอาอ่านได้เลยโอ้ยเดี๋ยว เอาเอาให้ได้โคตรอันเดียวอีกเดียวเยอะ
ส่งปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีใหม่ละมื้อนี้
มันบ่หวาน
เอาอ่านอะไรมาล่ะ
ห่อข้าว
บ่
ข้าวต้ม
ถามผู้เฮ็ดกันเลย
ใส่ในถั่วดำ
พวกอ่านอะไรมาล่ะป่วย
ทำในส้มในสวยส่งเขา
อิหยัง
ต้องไปส่งเขา
อิหยัง
น้ำตาลใส่น้ำบ่คนบ้างน่ะ
บ่ล่ะเนาะโอ้ย
ไอ้อะไรอันหวาน
โอ้จักแล้วบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแต่บักกล้วยก็หวานละ
ใส่บักกล้วยใส่
โอ้ย
ใส่ตัวใส่บักกล้วย
ไอ้เอ้ยลูกไอ้เหรอแหละแหละแหละมาเหาะเห่าอะไร
บ่ได้ใส่บ่คิดพ้อ
มันผิดไปยาก ผู้เฒ่า
บ่บ่บอกเลยเนาะ
โอ้ยเอาอะไรอ่านเลยเขาอ่านเลย
บ่ได้ยิน
อ่านแล้วเลยอันอื่นหวานเหาะเห่านั่น
อืม
อืม
เทคนิค เออข้าวต้มก็น่าฮักอลอดแอแลดปะลอดปะแลด
ใส่เกลือนั่นล่ะ
นั่นเด้มันสิยากหยังอยากก็ฮ้อล่ะนี่ บักกล้วยสองหวีกินได้หลายเฮียน
เอาใส่เบิ่งเต็มหม้อเลย
ใบใบตองสีเหลืองๆแหน่ผสมกับเขียวมันสิห่องามจ้ะ
ป่าค้างว่าตากแดดป่า
มันสิเฮ็ดให้เรารู้สึกว่า
อะไรเนาะอะอะไรเนี่ยอุ้ยหันเนี่ยขั้วไว้
สวย
ว่าป่าค้างตากแดดยังเรามา
อืม
แดดเราไปหา
โอ้ยเนาะอือ
บักกล้วยก็ฉ่ำฉ่ำเหลืองงาม
เอาละเอา ละไอ้เนี่ย ท่านไหนอะไรแล้วผูท่านไหนหัวหาเอาดี
บ่มีซ้ำบ่มีหยังใส่ถุงปุ๋ยเนาะ ตอนแรกเอามาใส่ซ้ำกะละมังไว้บ่แก่จักเทื่อแล้วใส่ถุงปุ๋ยไว้สองคืนบัดนี้ไปเบิ่งก่อนนะว่าหั่นดอกมันแม่นเน่าแล้วบ่เนาะ
อืม ก็แด
เบิ่งโอ้พอดีงามเลยว่ะ
วอวอ
นี่คือเนาะ
กล้วย
โอ้ตัวแก้กันรู้ยังไง
เออแล้วออกแค่ออกคุณหรอก
พ่อแม่พาเฮ็ด
เพราะอาหารมันเห็น
ข้าวต้มกล้วย ใส่กะม่องกะตาไปทางใดก็บ่เน่า
เอามาใบตองมา
อยู่กินได้ดน พกไปไร่ไปนาการเดินทาง
เอาเอาห่อได้ลูกโอ้ยเอาห่อได้ลูก
ยาวแล้ว
โอ้ยกินโลดมึงกินซะ
เอา
มึงซัดเลย
ก่อนอืม
ซัดเลยบาทเดียวหั่น
แม่ท้อมันฟาดหมดเที่ยเดียวเด้อ
เบิดเลยหั่น
กินผัก
ยี่สิบแปดบาทเป็นบ่หั่น
เออกินได้ข่อยมักอันนั้นนะเที่ยข่อย
อืม
ยี่สิบแปด
เรียกว่าเอาห่อได้ลูกอีกเป็น
กินอืมข่อยมักท้องอืด
กินโลดบาทเดียวเลยหั่น
ห่อนั่น
บกวาบ ให้มันอย่าเพิ่งกินหยังใส่เด้อล่ะ กินแล้วให้มันทำงานในท้อง
อืม
แม่นอืดซะบ่
เอออร่อยแล้วเนี่ยโอ้โอ้
อืด
บ่รู้ว่าอิหยังดีเสียดี